สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคุณธนชัย คุณจตุพรครับผม
ครับสวัสดีครับครับแหมดูทิศทางตลาดหุ้นไทยวันนี้นี่พอจะไปต่อได้หรือเปล่าครับ
ครับผม
แล้วก็หากจะมีการย่อตัวลงมาเนี่ย มีโอกาสที่จะหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้หรือเปล่าครับ
ครับก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไปได้หน่อยๆนะครับในแง่ของตัวความเชื่อมั่นต่อระบบสถาบันการเงินสหรัฐเองเนี่ยดูดีขึ้นนะครับหลังจากที่
อืม ครับ
มีการประชุมนะครับระหว่างตัวสภาคองเกรสนะครับแล้วก็สถาบันการเงินฝากนะครับของสหรัฐเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่า มีแนวทางอาจจะมีมาตรการเข้มงวดออกมาแหละแต่ว่ายังไม่ใช้ตอนนี้นะครับแล้วก็ยังคงติดตามนะครับความเสี่ยงในเชิงลึกต่อไปนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้ตัวตลาดเองก็เชื่อว่าถ้ายังมีการติดตามความเสี่ยงในเชิงลึกเนี่ยนะครับก็น่าจะมีมาตรการที่เข้ามา ฟื้นความเชื่อมั่นควบคุมสถานการณ์นะครับให้ลุกลามบานปลายเป็นความเสี่ยงเชิงระบบได้เร็วนะครับก็เป็นอะไรที่ทำให้ภาพของตัวดัชนีชี้วัดความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว วิกซ์ Index Move Index นะครับเช่นเดียวกับตัว Credit Default Swap ของธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ในสหรัฐห้าแห่งนะครับลงมาเรื่อยๆเลยก็เป็นตัว imply ว่าตลาดเองมีความเชื่อมั่นต่อภาคธนาคารมากขึ้นนะครับส่วนบ้านเราก็ ผลการประชุมกนง.ก็
ครับ
ชัดเจนนะเป็นไปตามที่ตลาดคาดแต่ว่าจุดที่ดีนะครับก็คือแบงก์ชาติเองเนี่ยส่งสัญญาณว่าเงินเฟ้อทั่วไปน่าจะคุมได้แล้วนะครับประมาณสักกลางปีนี้นะครับเงินเฟ้อทั่วไปก็คงไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าในฝั่งตัวเงินเฟ้อพื้นฐานเองก็ตามดูนิดนึงว่าการส่งผ่านต้นทุนนะครับไปยังผู้บริโภคเองเนี่ยนะครับเป็นจะให้ตัวเงินเฟ้อพื้นฐานมันเหนียวแน่นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าจริงๆแล้วการส่งผ่านต้นทุนไปยังผู้บริโภคได้เนี่ยจริงๆคือสะท้อนภาพที่ดีนะว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวก็เป็นที่มาว่าแบงก์ชาติก็มองเศรษฐกิจค่อนข้างดีครับปีนี้
อืมครับ ครับ อืม
สามจุดหก ปีหน้า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเลยมองว่าตลาดเองวันนี้น่าจะอาจจะไซด์เวย์นะหรือว่าบวกได้หน่อยแนวต้านก็หนึ่งหกสองศูนย์นะครับหนึ่งหกสองสี่แนวรับก็หนึ่งหกศูนย์สองครับผม
ครับผมครับ อย่างหุ้นในกลุ่มธนาคารเองเนี่ยนะครับผมวันนี้
ครับ
มีการรับรับผลบวกมากน้อยแค่ไหน หรือว่าอาจจะมีการขายทำกำไรกันออกมาบ้างหรือเปล่าครับ
ครับก็จริงๆก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้วก็เห็นแรงซื้อตัวนักลงทุนต่างชาติเนี่ยซื้อตัวธนาคารพาณิชย์ด้วยดูจากสัดส่วนนะครับการถือครองรายตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นจุดบ่งชี้ว่าจริงๆต่างชาติก็มองแบงก์ไทยเนี่ยค่อนข้างบวกในโซนนี้นะครับอีกภาพหนึ่งที่อยากให้จับตาดูกันก็คือธกสนะครับมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งเงินฝากเงินกู้ไปแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวแบงก์พาณิชย์ไทยเนี่ยแหละครับ จะเริ่มประกาศแล้วก็ขยับซึ่งจะเป็นภาพบวกเป็นรายตัวไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองจริงแล้ว
อืม
KBank เอส ซี บี เนี่ยผมคิดว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับในโซนนี้ ขณะที่กลุ่มนึงก็อาจจะเล่นกับกระแสเทคโนโลยีหน่อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานเองไมครอนเนี่ยส่งสัญญาณว่าการระบายสต็อกคงค้างของเขาหรือ inventory เนี่ยนะครับกำลังจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กำลังจะฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นบ้านเราเองนะครับในขาหมวดส่งออกจับตาดูฮาน่าครับโดยเฉพาะกระแสของเอเชียเองเนี่ยเริ่มมองนะครับว่า game changer ของตัวธุรกิจ อี วี นะครับมันคือซิลิคอนคาร์ไบด์นะครับซึ่งฮาน่าเนี่ย มีไปลงทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ย ในแง่ตัวตลาดเองก็เริ่มมองกันครับว่าจีนดูเหมือนจะเป็นคนที่ประโยชน์เชิงบวกตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าหลายบริษัทมีการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็ชิปตัวซิลิคอนคาร์ไบด์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพแบบนี้เองนะครับเซมิคอนดักเตอร์รายตัวจะเริ่มน่าสนใจก็จับตาดูฮาน่าเพราะฉะนั้นวันนี้หุ้นเด่นนะครับก็ดูฮาน่านะครับ K-Bank เอส ซี บี เป็น top pick ครับผม
ครับ
อืมครับผมคุณกรภัทรครับมีหนึ่งประเด็นรู้สึกว่าเข้ามาล่าสุดบอกว่าศาลปกครองสูงสุดกับคำพิพากษาไม่เห็นด้วยกับศาลชั้นต้นที่ยกฟ้อง บี ที เอส นะครับดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นคุณกับเบมมองหุ้นของเบมยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็คงต้องบอกว่าราคาหุ้นก็คง reaction บวกแหละนะครับแต่ว่า process โดยรวมก็ก็คงต้องรออยู่ดีนะครับ
อืม
process ต้องรอระยะเวลานิดหนึ่งเพราะตอนนี้ก็เป็นจุดปลายของรัฐบาลแล้วนะครับก็เป็นไปได้ว่า มันอาจจะเป็นช่วงความชัดเจนในช่วงปลายปีนะครับแล้วจริงๆก็ต้องบอกว่า ประเด็นข้อพิพาทเรื่องสายสีส้มเนี่ยนะครับมันยังมี อีกสองคดีนะครับที่อยู่ในชั้นศาลด้วยนะครับก็คงต้องตามดูรายละเอียดต่อไปแต่ผมตอบแบบนี้ครับว่าอันนี้เป็นจิตวิทยาบวกแล้วนะนะครับอีกขาหนึ่งก็คือเบมเนี่ยเอาเฉพาะไม่รวมสายสีส้มเข้ามาเนี่ยนะครับในแง่ตัวแนวโน้มกำไรปีนี้ก็โต
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ target price ที่ยังไม่ได้รวมนะครับสายสีส้มเข้ามาเนี่ยก็ สิบเอ็ดบาทสิบ ตัวนี้ถือว่ามี upside เยอะซื้อลงทุนได้ครับผม
อ่า
ครับผม
อืมนะครับ
ครับ นอกจากหุ้นที่กล่าวมานะครับวันนี้ยังพอมีแนะนำหุ้นตัวอื่นบ้างหรือเปล่าครับที่ดูแล้วแบบว่าซื้อแล้วค่อนข้างที่จะปลอดภัยจากภาวะที่ดัชนีมีความผันผวนค่อนข้างสูงในขณะนี้ครับ
ครับ เออจริงๆนอกจากแบงค์นะครับนอกจากตัวเอ่อฮาน่าที่เราแนะนำวันนี้นะครับจริงๆผมคิดว่าอีกตัวหนึ่งที่นักทุนเองอาจจะมองเป็นโอกาสในการซื้อเรื่องลงทุนนะครับก็อาจจะเป็นตัวเอ่อ
ครับ อืม
ซี อาร์ ซี นะครับจริงๆมันมีประเด็นที่ตลาดเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะเอาตัวไหนไปซื้อนะครับแต่ถ้าดูโครงสร้างเนี่ยนะครับในแง่ตัวศูนย์เอ่อ
อ๋อครับ
ศูนย์ที่ให้เช่าในเรื่องตัวพื้นที่เช่าต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นโครงสร้างตัว ซี พี เอ็น มากกว่า
ครับ
ผมเลยคิดว่าตัว ซี อาร์ ซี เองเนี่ยอาจจะเป็นแค่ overhang นะครับที่ตลาดนี้กังวลแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในกลุ่มตัว เซ็นทรัลกรุ๊ปอาจจะเลือกตัว ซี พี เอ็น ไปมากกว่านะครับก็ลองจับตาดูนะครับ ซี อาร์ ซี เองยังเป็นหุ้นที่ทิศทางยอดขายกำไรเติบโตดีนะครับแล้วก็มีการปรับประมาณการขึ้นตลาดต่อเนื่องครับ
ครับผม
ครับผม
อืมครับ
ได้ครับอ่าวันนี้ขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ